ท้องนา ลงช่องยูทูบคนโพธิ์ทอง สองข้างทาง ศรีสะเกษ ห้วยทับทัน โอ้ นา
2-3 โล
ครับ บุรีรัมย์บ่มีแต่หญ้า มันศรีสะเกษ ข้าวเขียวเลย โอ้ มีสะแลนขึง
เออ 7 โลพุ่นน่ะ
ว่าสะแลนขึง กันหลอดไฟบ่
ได้ 7 โล
เออ
ทับทันนะ
สองข้างทางเต็มไปด้วยท้องนา บรรยากาศดี ขี่รถเที่ยว ต่อมาอีกประมาณพฤศจิกาเนี่ย เขาออกฮวงเหลืองเต็มทุ่งแล้วเนี่ย อันนี้หน้าตุลาเนี่ย กำลังเขา กำลังเริ่มถอกแล้ว จังหวัดศรีสะเกษ เมืองดอกลำดวน ทางโน้นมันก็มาดำนาไว้ ถ่ายวิดีโอช่องคนโพธิ์ทอง โอ้ย สองข้างทาง บรรยากาศดีเว้ยนั่น ปลายฝนต้นหนาวตุลา กำลังปล่อยน้ำออกจากนา ปล่อยน้ำออกนา เพิ่นเข้าคนนี้เด้ เขาล่ม ลบนานี่ แต่ว่าเขาล่ม
เอ๊ะ รถตำรวจ รถตำรวจน้ำแห้งเลย รถตำรวจน้ำแห้งวะ
นี่
เออ นะ เติมเย็น
เครื่องฮ้อนซื่อดอก
ตัวบนออก น้ำแห้ง
ศรีสะเกษ อันนี้คลองหยังเนี่ย แม่น้ำหยัง ฮะ
โอ้ น้ำเนี่ย โอ้ น้ำหลายตัวนี่แหม
แม่น้ำ ปี 65 น้ำท่วมศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์บ่ได้เข้า ปีนี้
ห้วยกะเหลา
น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ฝนตกบ่แฮง แต่ว่าก็มีน้ำ น้ำท่วมทางเหนือ ปีนี้ศรีสะเกษได้เข้า ปีกายมาวัดหยัง วัดไอ้ศรีมงคลเด้อ น้ำท่วมทาง ข้าวตาย โอ้ ในป่าก็มีป่าข้าว ต้นหยัง
ซาดครับ
ต้นซาดเด้อ
ซาด ต้นสะแบงเด้ ซาด
นึกว่าต้นสะแบง
สะแบง สะแบงคล้ายๆ กันนี่ละ สะแบงใบน้อย ต้นก็มีคือกัน
ต้นซาด
ซาด
มีน้ำมันบ่
มีคือกันครับ
เออ มันมี โอ้ย หลาย
ต้นซาดนี่ดอกใหญ่ สะแบงดอกน้อย
ต้นซาดต้นน้อย ต้นใหญ่เขาเอาไปกินแล้ว เอาไปเฮ็ดหลังคา เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ไปแล้ว
ซาด
เอาไปเฮ็ดบ้าน
ไม้กุ่ง ไม้ใหญ่
นี่ยังเห็นอยู่ต้นใหญ่ไหม
ต้นยาง ต้นไม้ตระกูลนี้ ดอกคล้ายๆ กัน
ทางโค้ง โอ้ ยังมีคนมาเที่ยวอยู่ ทางโค้ง เวียดนามแล้วขึ้นเขาแล้ว โอ้ ขึ้นโนนแล้ว บ่แม่น บ่มีนา สองข้างทางจากบุรีรัมย์มาผิดหูผิดตาเลย บุรีรัมย์ เขาบ่สุก บ่ค่อยงามเหมือนมันศรีสะเกษเขางาม สุรินทร์ก็งาม แต่ว่าศรีสะเกษงาม เขางาม ปีนั้นน้ำมันท่วมถึงไส ถึงทับทันบ่ น้ำท่วม
นั่นนี่แหละน้ำท่วม
เอ้ย กำลังก่อสร้าง ตั้งเสาอย่างน้อยนี่เนาะ
นี่แหละ ย่านนี่แหละมันท่วม
เนาะ
อีก 600 เมตรเลี้ยวซ้าย
อุทุมพรพิสัย มันคือว่าให้เลี้ยวซ้าย
ยังวะ
โอ้ทางลัดตัวนั้นโอ้
มีอยู่ติ
บ่ไปบ่ไปไปเลยบ่เราบ่ต้องเลี้ยวตามมัน เอาตรงเขา มันให้เลี้ยว
แค่ประปาตัวนี้
โอ้ประปาแบบเป็นท่อตัวน่ะ
เลี้ยวซ้าย
เออ ไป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 บ่ต้องตามมันตรงเลย
ลงไปเลยติ
เออ มันให้ไปซ้ายซอย มาเช็คดูเรียกเช็คอินแล้วจัง
เวลาบอกไม่เลี้ยวสิว่าเด้
เออเอาไปตรงไปเลยมันได้บอก ตรงไปเลย มันให้เขา
ไปมันจะข้ามทางรถไฟอุทุมพร
เออ มันให้เขาไป เขาไป เช็คทางแล้วเส้นเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันสิพาเราไปซ้ายสายซอยทางทุ่งนา
เออใส่ซอยมันสิไปออกอำเภอ
อันนี้มันไปมันสิไปทางเส้นหนึ่งแต่ว่ามันบ่มันสิโค้ง
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล 1
นั่นน่ะถนนเทศบาลนั่นน่ะมันบอก อันนี้ไทยห้วยทับทันเตี่ย อันนี้ทับทันโอ้
นี่ มีหวยทับท่านครับ
คือบ่มีไก่ย่างของพี่ฟังพี่เนาะ
โอ้มีอยู่
ไก่ย่างห้วยทับทันอยู่ฝั่งขวามือ คือบ่เข้าเลนขวา เออเดี๋ยว
นี่เด้แม่นเฮาเลี้ยวนี่ตัวนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล
ฮะ
1
นี่เลี้ยวไปนี่ติ
เออ
บ้านปะแกบนะ ว่าบ้านอันนั้นน่ะ
ไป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 เบิ่นดิไฟแดงก่อน
วัดศรีรัตนาราม
เอาไปหยังเนี่ยเอาไปหยังเนี่ย
ศรีมงคลรัตนาราม
ศรีมงคลเตี่ย
เออนี่ล่ะ
โอ้
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล 4
โอ้
มันจะเรียนออกมาเขาได้เด้
บ่มีไฟเลี้ยวเลย
บ่ติปราสาท บ้าน
ไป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 เลย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล 4
มันบอกสองไป226กูบ่ไป โอ้ย
เลี้ยวซ้ายไป
มัน
บอกเลี้ยวซ้ายทำไมไม่เลี้ยวสิวะ
มันบอกไม่แล้ว
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 226 อีก 1.5 กิโลเมตร
8 นาทีแป๊บเดียวเดี๋ยว GPS จะไปเสีย บ่เสียดอก เขาเช็คแล้ว มันให้ลงหน้าถนน ชนบทพุ่นเนาะ เขาบ่ไปถนนชนบท ทำไมไม่ไปเดี๋ยวไวๆบอกเลี้ยวซ้ายทำไมไปเลี้ยวซ้ายอยู่
เข้าทางไหมว่าซั่น
ไปเสร็จไหม
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
พูดอ่ะ มันให้เฮามากลับทางมันเนาะ โอ้ยแป๊บเดียว อำเภอห้วยทับทัน
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลยนะ ก็บ่มีหม่องเลี้ยว
โอ้ยบ่มี อย่ามันบ่ไป
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาล 6
โอ้ยพอแล้วแค่นี้แล้ว 9 นาทีแล้ว 9-10 นาทีแล้ว คือแล่นริมเอาแท้ คือแล่นริมเอาแท้
แม่นดอก